สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dislyte นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 23 เดือน 8 ปี 2022 นะครับ ก็มีตัวละครใหม่เข้ามา 3 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับที่ป้ายแบนเนอร์ตรงนี้เลยนะฮะ นี่เป็นกิจกรรมของเขานะครับ ไกอุซนะครับซุสเนี่ยตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวละครใหม่เป็น4ดาวเพิ่มมา 2 ตัวเนาะเราเข้าเช็คกิจกรรมตรงนี้นะครับ ตัวละครตรงนี้กัน ตรงนี้นะฮะตัวละครที่1ซุสครับ
These medals show you what I've done
ไกอุสนะฮะ ตัวนี้เขาให้ลองไปเล่น ในกิจกรรมด้วยเท่าที่ลองเล่นแป๊บหนึ่งนะโคตรเก่ง
and what I can do.
<laughs> เลยต้องมา HappyGachaDay นะครับนะในคลิปนี้กันเลยแปลงร่างได้ด้วยนะ แต่ถ้าได้แล้วค่อยมารีวิวอีกทีนะครับ ส่วนตัวที่2ครับเป็น4ดาวนะครับ ชื่อของเขาคือนิก นี่นะฮะนิก ตัวนี้จะเป็นการเอาแต้มกิจกรรมของซุสนะฮะไอตัวไกอุสเนี่ยเอาไปแลกได้นะครับตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งนะครับก็มีเพิ่มในตู้
Hooyah! Do you wanna go on an adventure with me?
หลีกวง ครับ 4ดาวนะครับ2ตัวเนาะโอเค เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับเรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้วเนาะ ตู้ของไอตัวไกอุซเนี่ยมันจะมีอยู่2ตู้นะฮะเพิ่ม rate ทั้ง2ตู้เลยขวาสุดนะครับเซนส์สุดยอดเนี่ย1ตู้แล้วถัดไปนะครับก็คือแผ่นเสียงทองคำที่เพิ่ม rate ปกติเหมือนทุกครั้งนะครับแต่การเพิ่ม rate ของ แผ่นเสียงทองคำเนี่ยตอนนี้เขาการันตีตัวละครที่100ตัวละครแล้วนะครับก็คือตัวที่100นะครับเขาจะให้ตัวทอง1ตัวทุกทีมัน120นะครับตอนนี้ของผมมันจะเหลืออีก50ครั้งก็จะได้ตัวทอง1ตัวนะครับ ก็ตัวนี้การันตีอยู่ที่450นะครับ450ใบทองเนาะ แล้วก็ ตู้เซนส์สุดยอดเนี่ยเขาจะใช้แผ่นเสียง พิเศษตัวนี้นะครับ เป็นเมทริกเสียงสุดยอดเนี่ยเขาจะแจกมาให้ก่อน600ชิ้นอันนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับในกล่องจดหมายถ้าใครได้หยุดเล่นไปก็อาจจะเข้ามานะครับแล้วลองมาสุ่มกันดูนะของฟรีครับแล้วก็จะได้กิจกรรมของซุดนี้ด้วยนะครับในกิจกรรมของซุดเนาะ ในนี้เรามาดูรายละเอียดของการสุ่มในตู้นี้กันนะครับ ระดับ legend อะสีทองจะอยู่ที่ 0.5% นะครับแล้วก็ เขาบอกว่าตรงนี้ ตัวนี้จะมีโอกาสออกที่ 50% ของตัว Legend ทั้งหมดนะครับ ตัวใหม่เนี่ย แต่ว่า เมื่อเราได้รับ Legend สีทองอ่ะทุก 2 ตัว เขาจะให้เป็นไอตัวซุดนี่มาเลยนะครับ เขาบอกว่าจะได้ซุดนี่มาทุก 2 ครั้งนะครับ ตรงหน้าตู้เขาเขียนว่า การอัญเชิญ Esper Legend ทุก 2 ตัวจะได้รับ Esper ประจำอีเวนต์แน่นอน ก็คือไอตัวเนี้ยประจำอีเวนต์ถ้าคุณได้ตัวทองออกมา 1 ตัว ครบตัวที่ 2 เขาจะให้มาเลยอีกตัวหรือเปล่า เราต้องลองดูกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่อยู่ใน pool ก็คือตัวนี้นะครับ จะมีโอกาสออกอยู่ในนี้ เฉพาะในตู้นี้อ่ะจะอยู่ที่ 4 ตัวนะครับลูอิส ซิกิ แซลลี่ แล้วก็เลเว่นนะฮะ ตัวนี้จะอยู่ใน pool ที่ในการสุ่มของในตู้นี้นะครับ79 ครั้งคือ 80 ครั้งได้ legend แน่นอนนะครับไอใบนี้นะ ผมมีอยู่แค่ 11 ครั้งมั้ง12 ครั้ง โอเค สุ่มเลยนะครับ ครึ่งเปอร์เซ็นต์ 0.5% นะครับดูครั้งที่ 10 ใบแรก สีม่วง แต่ตรงใบทองอ่ะ rate เยอะนะครับ 1% ถ้าจะไม่ผิดใบทองมันครึ่งเปอร์เซ็นต์แต่เขาเพิ่มให้นะครับ ตอนหลังๆเนี่ย สีม่วงผมข้ามไปเลย โอเค ได้เซนเดอร์ครับเอาไปเพิ่ม ratio นะฮะ ขอ100เพนก่อน จึ๊ก แล้วก็แชร์ไม่ได้นะครับ เราก็ยังได้100เพชร <laughs> กลับไปครับ ผมเหลืออีก 2 ครั้งลุย ปึ๊บ ถ้ามันจะได้มันก็ได้อะถ้ามันไม่ได้มันยังไงมันก็ไม่ได้ครับ สีฟ้าครับ เปิดเป็นร้อยเป็นพันก็ไม่ออกนะฮะ บางคนเขาเปิดใบ2ใบก็ได้แล้วอ่ะมาลุยจึ๊กใบสุดท้ายครับ ไอแผ่นเสียงพิเศษนี่เดี๋ยวก็ไปตามหาในกิจกรรมของซุสได้เลยนะครับ ของไกอุซเนี่ย โอเค หมดละเรียบร้อยครับไม่ได้ครับเนาะสรุปตู้นี้ผมไม่ได้อะไรเลยโบเบเลยครับแผ่นเสียงทองคำครับผมมีอยู่2ใบเดี๋ยวผมมีเพชรอีก 9,200 เนาะผมจะซื้อไปจนหมดเลยละกัน ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้มาอีก46ใบครับปึ๊บจัดไปเลย ดู rate อีกทีนะครับดู rate กันนะ 1% นะครับ แล้วก็ไอ้ไกอุซเนี่ยมีโอกาสออกมากที่สุดเนาะโอเคลุยไปเลยครับครั้งที่1 10ตัวแรก ม่วง ถ้าเป็นม่วงก็ขอม่วงใหม่แล้วกัน1ตัวครับ skip เลย อึ๊บ โอ้แฝดเซียอีกแล้วอ่ะ1ตัวครับแฝดเซีย ไปครับ เราไปดูหน้าตู้กันก่อนเนาะ450 ครั้งนะครับการหมุนผมเหลืออีก40 ครั้งก็โอ้โหมี38ใบ เดี๋ยวคงต้องไปหามาให้ครบนะ คือมัน legend แน่นอนไงมันอาจจะออกไอ้ไกอุสนี่ก็ได้ 2ใบเดี๋ยวอาจจะมีไอ้แจกแถมให้เดี๋ยวค่อยลองไปดูจดหมายที รู้สึกว่าเกมนี้มันโหดขึ้นทุกวัน rate เพิ่มนะแต่มันเปิดไม่ได้เลยเนี่ยได้เหิงเยอะ เฮ้ย ครับใบที่30ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยครั้งนี้มันแวววาวโอ้โหเฮ้ยแต่มันก็1ม่วงนะครับ เหมือนจะการันตีนะ แล้วก็มีลุง1ตัวโอ้มีม่วง2ตัวครับ ขอดูก่อนขอค่อยๆดูแล้วกันเผื่อมีม่วงใหม่นะฮะ ม่วงใหม่ม่วงใหม่ ม่วงใหม่ๆโอ้โห
So, you are the one who asked for my performance.
เจ้าหญิงดิสนีย์นะครับ คิว ตัวหนึ่ง โอ้ดีละ
Protein, low carbs, no trans fat.
ตัวที่ไม่ได้ ใช้นะครับ โอ้จำชื่อไม่ได้โจเซอร์นะฮะ น่าจะหมดแล้ว เรียบร้อยครับ ก็ได้มา2ม่วงนะครับ แล้วก็ลุง1 2 3 4ลุงอ่ะ <laughs> เหลืออีก18นะครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอ้1ม่วงครับสงสัยการันตีแล้วเขาคงเพิ่มเข้าไปนะครับผมยังไม่ได้อ่านใน โน้ตแพดดีๆนะครับอาจจะเพิ่มให้1รุ้ง1ม่วงครับ หยุน นีออน มาละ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  มาละมาละตัวใหม่ตัวโอ้โห เสียเจ้าของโรงน้ำแข็งนะครับ ก็เอาไปเพิ่มรีโชนะถือว่าดีถือว่าดี โอ้เรียบร้อยครับตัวลุงก็เป็นตัวธรรมดานะครับ1ม่วง1ลุงครับผมเหลืออีก8ใบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขุดหาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มาครบแล้ว10ใบก็ไปซื้อในตลาดไอ อารีนานะครับแล้วก็ได้แผ่นเสียงตัวนี้มาอีกในร้านค้ามีขายนะครับใช้แต้มอารีนานะครับหรือว่าแต้มกิจกรรมต่างๆซื้อได้นะครับไป1ครั้งเอาตรงนี้ก่อน โอ้1 3ดาว แล้วเดี๋ยว10ครั้งสุดท้ายที่บอกว่าการันตีให้เนาะ กลับไปตู้แผ่นเสียงทองคำนะครับการันตีสีทองแน่นอน1ตัวแต่อาจไม่ใช่แกตัวนี้นะฮะอาจจะเป็นตัวอื่นนะ ลุย ขอให้ออกขอให้ได้อยากได้จริงๆตัวนี้มันเก่งมากเลย 5 หมู่2 5เนี่ย มาแล้ว1ทองครับผมการันตี แล้วก็1ม่วงนะครับแล้วก็1ลุงครับ เอามา มังกี้ มาแล้วครับมาแล้ว เลดเพิ่มโอ้ โอ้พระเจ้าโอ้ยมาจริงๆครับผม โอ้ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้นะครับ
Forget your worries tonight
โอ้โหพี่สวยพี่สวย
and wake with the dawn.
นางสวยครับเนี่ยสจวต โอ้สุดๆครับโอ้โคตรตื่นเต้น โคตรดีใจ อันนี้เป็นการตัดสินใจของผมที่ ตอนแรกผมจะเก็บเพชรไว้ฟาร์ม หินต่างๆนะครับแต่ตอนเนี้ย ไอ้ตัวนี้มันเก่งมากจนแบบวัดกันดูนะว่าได้หรือเปล่านะครับบวกกับมีคอมเมนต์บอกว่าอยาก Happy Gacha Day นะครับแต่ผมก็แบบ เกมนี้มันเค็มมากเลยก็เลยหยุดไว้ก่อนนะครับถ้าไม่เยอะจริงๆผมไม่อยากเปิดแต่วันนี้ก็คือแบบทุ่มสุดตัวเท่าที่มีนะครับเท่าที่หาได้ในช่วงนี้นะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปรีวิวไกอุซซูสเนี่ยจะตามมาทีหลังนะฮะขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ Happy Gacha Day จริงๆเลยบ๊ายบายครับผม